สวัสดีเจนหัวหนุ่มๆลื่นเหรอเฮ้ยหล่อๆทั้งนั้นเลยนะ
เอ๊ะเธอเป็นใครกันนะ
ฉันน่ะเหรอแกเป็นกระเทยแห่งลุ่มน้ำนนท์ไง
เฮ้ยหยุดเดี๋ยวนี้นะ
พ่อหมูป่าเธอนี่มันล้ำจริงๆเลยนะ เอาล่ะวันนี้ฉันจะให้เธอมาเป็นสามีทั้งสามคนเลยนะ เธอต้องกินยานี้ก่อนนะ ยานี้นะมันจะทำให้เธอนั้นใหญ่ล้ำตู้
เฮ้ยหุบปากเดี๋ยวนี้นะ
เข้ามาเลยพอรูปหล่อ
ยา เจ้า พิง เออ เอ๊ะ เออเป็นไปได้ยังไงกันเนี่ย
พ่อนมฉันน่ะมันทำจากแร่ไวเบเนียมนะ เธอไม่สามารถทำอะไรให้นมฉันได้
เออหยุดนะ ยา พิง เออ พิง เอ๋ตูดเธอดากเธอมันทำไมถึง ใช้ดาบหักดาบเราได้นะ
ย่า
เออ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 
พ่อดาว พอการฝึกขมิบตูบทุกวันตอนเช้ามันทำให้ดากจะแข็งแรง มันทำให้ดากของฉันสามารถที่จะดูดกลืนกินทุกสิ่งแม้แต่ดาบของเธอนะ ต่อไปก็คิวของเธอแล้วนะ
เอ๊ะ ฉันน่ะ ไม่ยอมหรอกนะ
เข้ามาเลยพ่อหนุ่ม คือ วู้เร็วที่ สนุกจังเลย
เอ๊ะ เป็นไปได้ยังไงเนี่ย
เอ้ยจะทำอะไรเหรอ
นี่นะ
โอ้น่าสนใจนะ โอ้ไอ้เด็กเตี้ยนะมันก็ใครเนี่ยโอ้เข้ามาเถอะ เด็กเตี้ยเนี่ยนั่นเหรอ
ใช่แล้วใช่แล้วเนสโกะสู้สู้เนสโกะสู้สู้
โอ้เริ่มนั่นนะย่า
เอ๋เออ
ว้ายกระดูกหักเลย โอ้
โอ้สุดยอดไปเลยเนซุโกะ สุดยอดเนซุโกะเธอทำได้ดีมากๆเลย